ทำยอดขายไม่ได้ตามเป้า ดังนั้นก็ไม่จ่ายค่าจ้างนะจ๊ะ แบบนี้ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า เรื่องนี้มีคำพิพากษาที่ให้คำตอบกับเราได้นะคะพลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะ ลูกจ้างไปฟ้องนายจ้างนะคะ เนื่องจากว่ามีการค้างจ่ายค่าจ้าง นายจ้างก็อ้างเหตุผลว่า ก็เธอทำยอดขายไม่ได้ตามเป้า1,500,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นฉันก็ไม่จ่ายค่าจ้างไง แม้ว่าข้อตกลงนี้จะมีการเซ็นสัญญารับทราบยินยอมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตกเป็นโมฆะอยู่ดี เพราะว่าสัญญาจ้างแรงงานเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะคะ เมื่อลูกจ้างทำงานเขาลงแรงไปแล้วนายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าจ้างตอบแทนให้ ไม่ได้เกี่ยวว่าลูกจ้างเขาจะต้องทำผลงานให้สำเร็จอย่างไร แต่ถ้าเป็นสัญญาจ้างทำของเนาะหรือเป็นลักษณะงานที่เป็นฟรีแลนซ์อันนั้นก็จะเป็นการจ่ายค่าจ้างให้ตามผลสำเร็จของงาน ก็คือคุณทำงานสำเร็จตามที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรก ถึงจะจ่ายค่าจ้างให้ แต่สัญญาจ้างแรงงานไม่ใช่นะคะ เมื่อมีการทำงานลงแรงไปแล้ว แม้ลูกจ้างจะทำยอดขายไม่ได้ ตามเป้าที่กำหนดไว้ นายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าจ้างให้ตรงเวลาตามที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตามLAWเคลียร์ด้วยนะคะ